รายการที่จะนำคำถามทางโลก
มาตอบในทางธรรมในรายการ
ต้องสงสัย สวัสดีครับพบกับรายการต้องสงสัยได้ในวันนี้นะครับที่จะนำคำถามทางโลกมาตอบในทางธรรมนะครับสวัสดีปีใหม่ปี 2566 ด้วยครับ
ครับพูดถึงปีใหม่แล้วนะครับตาลได้สวดมนต์ข้ามปีไหมครับ
ผมสวดก่อนหลายวันเลยครับแล้วอย่างเงี้ยผมจะได้บุญเท่ากับคนที่สวดข้ามปีไหมครับพี่ดิชี
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสงสัยมากและต้องหาคำตอบนะครับ
อืม ครับ
พูดถึงการสวดมนต์แล้วจริงๆแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการสวดมนต์นั่นคือการทำภาวนา
อืม
นะครับสวดมนต์อยู่ในส่วนหนึ่งของการภาวนา
อืม ครับ
บุญก็เกิดณเวลาที่เราทำนั่นแหละ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นตาลจะสวดก่อนข้ามปีตาลก็ได้บุญณขณะที่ตาลทำในวันนั้น
ครับ
แต่คนส่วนมากเขานิยมว่าสวดข้ามปีเนี่ยตาลสงสัยไหมว่าทำไมเขานิยมการสวดมนต์ข้ามปีมากๆเลยฮะ
ก็เป็นเทศกาลหนึ่งที่เหมือนคนไปกันเยอะๆก็สวดกันหลายๆคนผมก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะเหมือนได้บุญมากกว่าเพราะว่าเขาสวดหลายคน
อืม อ่ เหมือนกับทุกคนมารวมกันทำความดีร่วมกันนะฮะเหมือนกับเป็นมหกรรมแต่เป็นมหกรรมที่เป็นมหกรรมในการสร้างความดี
ครับ ครับ อืม
นะฮะลองสังเกตดูการทำความดีข้ามปีเนี่ยจริงๆแล้วมันคือเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง
อืม
นะฮะในการที่จะเปลี่ยนปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่ซึ่งนั่นก็คือวันที่31ธันวาช่วง 23:59 น.ยังเป็นปีเก่าอยู่ใช่ไหมฮะแต่พอเปลี่ยนมาปุ๊บเป็นเที่ยงคืนปุ๊บนั่นคือนับศักราชใหม่
ครับ ครับ
คือปีใหม่
ครับ
เขาก็มีความเชื่อว่าจะได้เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาถ้าทำสิ่งที่ดี
อืม ก็ดีทั้งปีอะไรเงี้ยเป็นความเชื่อแล้วกัน
ใช่ ใช่แต่ความเชื่อนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้คนมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นฉันทำความไม่ดีมาทั้งปี
รอทีเดียวเลย
เออ
59ใช่ไหม23.59
ใช่
ปึ้ง
เพราะคิดว่าบุญมันจะใหญ่มากใช่ไหมฮะนั่นก็อาจจะเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกเท่าไหร่
ครับ อืม
จริงๆแล้วการกระทำเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับเวลากระทำณวินาทีนั้นก็ย่อมได้รับผลณวินาทีต่อไปมันจะสืบเนื่องกันช่วงของเวลา
อืม ครับ
มีอดีตก็คือเหมือนกับปีเก่าปัจจุบันแล้วก็ปีใหม่ก็คืออนาคตนั่นเอง
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราคิดจะทำความดีจะสวดมนต์หรือการกระทำใดก็ตามทำข้ามวินาทีเลยก็ได้
อืม
ใช่ไหมครับพอข้ามวินาทีเสร็จปุ๊บข้ามนาทีก็ได้
ครับ
ข้ามชั่วโมงก็ได้ข้ามวันและสุดท้ายก็คือข้ามปี
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันเราก็จะไม่ต้องไปเกี่ยวเนื่องกับเงื่อนไขของเวลา
ครับ
นะครับก็คือทำให้เป็นปกติไปเลย
อืมก็ฟังดูกับเราใช้เวลาทุกวันทุกวินาทีอยู่กับปัจจุบันเนี่ยอันเนี้ยได้ความดีไม่ต้องไปรอจนสิ้นปีแล้วค่อยทำก็ถือว่าไม่ต้องทิ้งโอกาสที่สูญเปล่าไปทั้งปีด้วย
ใช่ครับ อืมใช่แต่อย่างน้อยคนที่ทำความดีข้ามปีนั้นก็ยังดีกว่าคนที่ทำความชั่วข้ามปีถูกไหมฮะ
ครับก็อย่างน้อยก็เป็นการหยุดไม่ทำสิ่งที่ไม่ดี
อืม ใช่ครับ
ข้ามปีพอฟังมาถึงจุดนี้ในทางกลับกันล่ะครับก็จะมีกลุ่มคนเยอะแยะเลยครับที่รอฉลองเพราะปีนึงก็มีครั้งเดียวเองครับพี่ชี่ก็รอแบบสังสรรค์ปาร์ตี้กินดื่มกัน
อืม ครับผม อืม ครับผม
อย่างนี้เขาต้องแย่ทั้งปีเลยหรือเปล่าครับสำหรับปีใหม่เนี่ยพุทธศักราชใหม่เนี่ย
อืม อืมตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วทุกการกระทำมันก็คือการกระทำใดก็จะต้องได้รับผลของการกระทำนั้นในตัวของมันอยู่แล้วนะฮะแต่ใช่ว่าคนที่เขาเฉลิมฉลองกันข้ามปีมัวเมาแล้วเนี่ยในปีถัดไปเขาจะไม่ดีตลอดทั้งปีมันก็ไม่ใช่
อืม อืม อืมอืม
มันนับเป็นการกระทำ
ซึ่งคนกลุ่มนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยบางทีเขาอาจจะแบบไปทำบุญใหญ่ทอดกฐินอะไรมาเมื่อไม่กี่วันนี้มาก็ได้แต่เหมือนกับวันนี้เป็นวันสังสรรค์นะเขาได้มากินดื่มอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องแย่ในปีทั้งปีนี้เลย
อืม อืม ครับผม อืม ใช่
อ่า
มันก็จะแยกกันทำดีหนึ่งครั้งก็คือนั่นคือเรียกว่าดีแน่นอน
ครับ อืมอืม
ทำไม่ดีก็คือนั่นก็คือไม่ดีหนึ่งครั้งเช่นกันนะครับ
ครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งบางทีอาจจะเหมือนคนที่
อืม
สวดมนต์ข้ามปีเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งหรือวันถัดไปเนี่ยก็เหมือนกับกินปาร์ตี้ดื่มเที่ยวเหมือนกันจนขาดสติเนี่ยก็จะเข้าหมวดหมู่ที่พี่ชี่พูดเมื่อกี้
อืม อืม ครับผม อืม ใช่ครับ
อ่า
ก็คือทุกการกระทำมันจะมีผลของมัน อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือก็ต้องอยู่ที่ว่าถ้าทำดีเยอะคุณก็ต้องได้รับผลดีเยอะใช่ไหมครับทำไม่ดีเยอะผลคุณก็ต้องไม่ดีเช่นกันคราวนี้ทำเฉลี่ยกันเป็นยังไงชีวิตก็มีสุขทุกข์สลับกันไปนั่นเอง
อืม ครับ อืม อืม อืมอืม
นะครับ
แต่ถ้าทำดีอย่างเดียวเลยโอ้โหสวดมนต์ข้ามปีด้วยสวดก่อนด้วยและก็คงยังสวดในปีนี้ด้วยเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับเรื่องของการสวดมนต์ซึ่งการทำบุญมีตั้งหลายวิธีอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็จะแน่นอนความสุขอิ่มบุญเนี่ยก็จะ
อืม อ่า อืม ครับผม ใช่ครับ
ย่อมมากกว่าเพราะสิ่งที่เราเติมเต็มมาตั้งแต่ปีก่อนๆจนถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังคงทำอยู่
อืม ใช่
อืม
ก็คือเหมือนกับคำที่เขาชอบพูดว่าแต้มบุญใช่ไหมครับบางคนบอกว่าช่วงนี้ชีวิตแย่แสดงว่าแต้มบุญเริ่มหมด
อืมอืมอืม อ่า <laughs> ต้องไปเติมแล้วต้องไปเติมละ
ก็ต้องเริ่มคิดละใช่ไปเติมจะเติมยังไงบ้างไปปฏิบัติธรรมบ้าง
อ่า
ทำทานบ้างก็แล้วแต่การเติมแต้มบุญของแต่ละคนก็มีหลากหลายวิธี
อืม อืม
นะครับแต่อย่างน้อยคือให้เรารู้ไว้เลยว่าทุกวันที่เราอยู่ได้เนี่ยคือการกินบุญเก่า
อืมอืม
มันมีวันหมดแน่นอนต้องรีบเติม
อืม ผมว่าอันเนี้ยสำคัญสำคัญสำคัญเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยผมว่าเรามีโอกาสทำได้ทั้งดีและไม่ดีซึ่งแน่นอนครับสติเนาะทำให้เราแบบว่าเปลี่ยนกลับตัวกลับใจให้เป็นคนที่ดียิ่งขึ้น
นะครับ ใช่ครับผม อืม อืม อืม
อันนี้ผมว่าสำคัญมากๆเลยครับพี่ชี
ใช่คราวนี้ในกลุ่มคนที่ผ่านมาอาจจะไปมัวเมาเยอะเกินไปนะฮะก็ถ้ามีสติก็จะนึกได้ว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยฉันเสียเวลากับการมัวเมาไปเยอะมากลองปรับเปลี่ยนวิถีคิดนะฮะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตก็อาจจะนำพาเข้าสู่ในทางที่ดีก็ได้
อืม อืม อืม
นะฮะก็จะเป็นการสะสมแต่กรรมดีให้มากขึ้นมากขึ้น
อืม
นะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสไว้ว่าทำความดีใช่ไหมครับแล้วก็ละเว้นความชั่ว
อืม
ทำความดีเนี่ยควรทำให้มันเพิ่มขึ้น
ครับ
ส่วนละเว้นความชั่วคืออะไร ถ้าหากเรามีสติเราจะรู้ว่าการกระทำนี้เป็นการกระทำไม่ดีก็ละเว้นมันซะ
อืม อืม
นะฮะพอละเว้นกรรมชั่วได้ชีวิตที่เหลือมันดีแน่นอน
อืม
ครับผม
ครับอันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับพี่ชีเอาละครับพี่ชีพอพูดถึงตรงนี้เนี่ยมันก็ปะปนกันผมเชื่อว่าเราก็มนุษย์ผมว่าคนหนึ่งเนี้ยผมรู้สึกว่าบางทีเราไม่สะดวกในวันนั้นซึ่งเป็นวันข้ามปีแล้วบางทีมีงานปาร์ตี้เทศกาลที่ต้องเฉลิมฉลองดื่มเทศกาลต่างๆเนี่ยครับปาร์ตี้ต่างๆเนี่ยแน่นอนครับบางทีเราสนุกมากจนเกินไปเนี่ย
ครับ อืม ครับผม อืม ครับ อืมอืม
การขาดสติซึ่งมันก็เป็นข่าวหลายๆข่าวที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืม ครับผม
ก็มีตั้งแต่แบบเจ็บเล็กเจ็บน้อยจนไปถึงแบบ ตายกันเยอะแยะเลยก็มีเนี่ย
อืม
อะไรที่มันมากเกินไปใช่ไหมครับพี่ชี่การดื่มแล้วขาดสติเนี่ยทีนี้เราจะทำยังไงได้บ้างครับพี่ชี่
อืม อืม เมื่อกี้ตาลพูดว่าขาดสติ
อืม
แสดงว่าสติเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ครับ
สติคือตัวชี้วัดเลยว่าการกระทำของคุณจะเป็นอย่างไร
อืม อืมอืม
นะครับทุกการกระทำถ้าหากเป็นการกระทำที่มีสติคอยกำกับแน่นอนสติจะเป็นตัวเลือกให้คุณทำในสิ่งที่ดี
อืม
แต่ถ้าขาดสติปุ๊บไม่มีคนคอยควบคุมละ
อืม
ไม่มีจิตที่แบบว่าจะคอยสั่งการละ
ครับ
มันก็มีสิทธิ์ที่จะไปพลั้งพลาดหรือว่าพลั้งเผลอทำสิ่งที่ไม่ดี
อืม อืม
บางทีกินเหล้าปุ๊บขับรถไปคนที่ไม่รู้อิโหน่อิเหน่ใช่ไหมครับ
เดือดร้อน
ใช่อาจจะทำให้เขาเสียชีวิตถึงขั้นแบบต้องเสียทรัพย์รถพังอะไรต่างๆนานามันก็เป็นผลกระทบที่ตามมานั่นก็คือวิบากกรรมที่เกิดจากการขาดสตินั่นเอง
อืมพูดมากเกินไปทำอะไรเขาเรียกกระทบกระทั่งกับคนอื่นมากเกินไปเพราะว่าสุราเอยหรือความสนุกที่มันเลินเล่อเกินไปเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียเพราะฉะนั้นสติสำคัญที่สุดสำหรับช่วงสถานการณ์เทศกาลต่างๆในช่วงนี้นะครับยังไงก็
นะครับ อืม อืม
ฝากไปถึงทุกคนด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกคนที่ฟังอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็เขาเรียกว่าดื่มกินเที่ยวเล่น
อืม อืม
ให้มีสติ
ครับผม
ปลอดภัยแน่นอนครับ
ข้ามแบบดีเพราะละชั่ว ข้ามแบบชั่วเพราะละดี